อัปเดตกันด่วนๆเลยนะครับผม iPad mini รุ่นที่ 6 กับ iPad Gen 9 เปิดให้สั่งซื้อได้แล้วนะ แต่จะต้องไปสั่งซื้อกับที่ไหน แล้วเราจะเริ่มได้รับของเมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็น iPad 2 ตัวนะครับผมที่หลายคนถามหาแล้วก็รอกันเยอะมากๆเลยถามตี๋ ice เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับว่าพี่ iPad Gen 9 กับ iPad mini 6 เนี่ยเขาจะวางขายวันไหนผมเตรียมเงินรอแล้วอยากจะซื้อเอาไปใช้เรียนแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกเลยว่าตอนนี้ขอแสดงความยินดีนะครับผมเพราะว่า iPad ทั้ง 2 ตัวเขาเปิดให้สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งช่องทางที่เราจะไปสั่งซื้อกับ iPad ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ทั้ง iPad mini 6 แล้วก็ iPad Gen 9 นะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บ apple.com นะครับผมApple Store ออนไลน์นั่นเอง ก่อนหน้านี้นะครับผมเขายังกดสั่งซื้อไม่ได้ มันก็จะบอกว่ารอวันวางจำหน่ายรอวันวางจำหน่ายอีกทีนึงเนี่ย แต่พอวันนี้นะครับผมล่าสุดเนี่ยเข้าไปดูปุ๊บนะเขาเปิดให้เรากดสั่งซื้อได้แล้วนะครับ เข้าไปเลือกสีเลือกความจุอะไรต่างๆได้แล้วนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยเราสามารถกดใส่ถุงนะครับใส่ถุงแล้วก็จ่ายเงินได้เลยนะครับผมอันนี้ถือว่ามันเริ่มซื้อได้แล้วล่ะ ซึ่งการสั่งซื้อตรงนี้นะครับผมจะซื้อได้เฉพาะรุ่นที่เป็น Wi-Fi เท่านั้นนะครับผม Wi-Fi บวก Cellular อันนี้กดไปแล้วนะครับผมเขาก็ยังไม่ได้มีบอกว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้ซื้อได้เฉพาะรุ่น Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ถือว่าเริ่มให้สั่งซื้อได้แล้วนะใครที่ต้องการจะใช้ iPad mini 6 iPad Gen 9 ที่เป็นรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้วนะครับส่วนวันเริ่มจำหน่ายนะครับผมหรือว่าวันที่เริ่มจะได้ของนะตี๋ ice ก็ลองใส่ไปนะครับผมเป็นจังหวัดเชียงใหม่ที่ทางตี๋ ice เนี่ยอยู่นะครับผมก็ได้วันนะครับที่เขาจะส่งของมาจนถึงมือตี๋ ice เนี่ยคือวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผมเป็นวันเริ่มสั่งจอง iPhone 13 วันแรกด้วยนะครับใครสั่ง iPad mini iPad Gen 9 ก็จะได้รับของเริ่มตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะครับผมอันนี้ก็รีบหน่อยแล้วกันนะถ้าคิดว่าถ้าสั่งช้ากว่านี้นิดนึงเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าแน่นอนของมันก็จะมีสต็อกเป็นวันๆไปนะครับผมใครที่รีบก็ไปสั่งซื้อสั่งจองกันได้นะเดี๋ยวมาสรุปราคากันให้อีกนิดนึงแล้วกันของทั้ง 2 ตัวนะครับ iPad mini รุ่นที่ 6 แล้วก็ iPad Gen 9 นะครับ สำหรับ iPad mini รุ่นที่ 6 นะครับผมรุ่นที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวเนาะก็จะมี 2 ความจุนะครับคือ 64 กิกแล้วก็ 256 กิกนะครับผม 64 กิกในราคา 17,900 บาท 256 กิกในราคา 23,400 บาทนะครับส่วน iPad Gen 9 ก็ 2 ความจุเหมือนกันนะครับผม 64 กิกแล้วก็ 256 กิกนะครับ64 กิกจะอยู่ที่ราคา 11,400 บาท แล้วก็ 256 กิกจะอยู่ที่ราคา 16,000 กับอีก 900 บาทนะครับ ยังไงใครที่ตัดสินใจกำลังจะสั่งซื้อแล้วนะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับผมส่วนพวกตัวแทนจำหน่ายอะไรอื่นๆเนี่ยคิดว่าน่าจะตามมาเร็วๆนี้ อย่างพวกของ Banana เอยนะครับผม iStudio Studio 7เนี่ยอันนี้คิดว่าน่าจะตามมาให้เปิดได้สั่งซื้อน่าในเร็วๆนี้นะครับผมและล่าสุดเว็บชี้เป้านะครับเขาก็ได้รวบรวมลิงก์ในการสั่งจองทั้ง iPad Gen 9 แล้วก็ iPad mini รุ่นที่ 6 นะครับผมรวมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเป็นช่องทางของ Shopee นะซึ่งเป็น Shopee ร้าน iStudio นะครับผมที่เชื่อถือได้ แล้วก็เป็นของแท้ 100%แน่นอนเผื่อใครนะครับผมอยากจะสั่งผ่านทางของ Shopee ซึ่งมันสะดวกกว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็ลองแตะเข้าลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมสามารถสั่งได้เลยที่เว็บชี้เป้า .com เนาะก็ประมาณนี้นะกันนะครับผมมาอัปเดตแบบด่วนๆให้เพื่อนๆได้รู้กันได้ทราบกันว่าเฮ้ยมันเปิดให้เราได้สั่งจองแล้วนะครับผมกับทั้ง iPad mini รุ่นที่ 6 แล้วก็ iPad Gen 9 นะครับผมจะได้ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะเผื่อแบบเฮ้ยบางคนยังไม่รู้แล้วก็รอเนี่ยจะได้สั่งซื้อรีบสั่งจองกันนะครับผมเพราะว่าคิดว่าน่าจะขายดีเป็นแบบเทน้ำเทท่าแน่ๆเพราะว่าสเปคต่างๆคุ้มค่ากันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะหรือว่าถ้าใครแบบ ใจดีอยากจะ donate อะไรต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นมาให้ด้านข้างนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ